โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับ ก็เดี๋ยวอนุชาไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเดี๋ยวทำนายเลยดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้ อนุชาไม่ค่อยสบายนะครับ คือถ้าใครติดตามอนุชามานานแล้วเนี่ย ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ยังติดตามรับชมรับฟังอยู่เนาะ ก็ ปกติอนุชาจะชอบเกริ่นเยอะนะครับ แต่วันนี้ไม่ขอเกริ่นอะไรเลยนะ เข้าสู่การทำนายเลยเนาะ คลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวงนะครับทำนายดวงราศีเมถุน ผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงประมาณต้นปีถึงช่วงครึ่งปีแรกเนาะ อ่า รับฟังโดยการใช้วิจารณญาณนะครับ ถ้าใครเพิ่งมาชมอนุชาใหม่ๆเนี่ยเพิ่งหมายถึงว่าเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกเลยเนี่ย อนุชาดู ดูดวงทำนายโดยการใช้ไพ่เปิดนะครับ ไม่มีอะไรที่พิเศษไปกว่าคนอื่น หรือว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่แบบพิเศษ ไม่มีอะไรที่แบบต้องใช้จิตใช้ญาณอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือเปิดไพ่เฉยๆนะครับ ในการทำนายแต่ละครั้ง เปิดไพ่มาธรรมดาเลยนะครับ ถ้าไพ่ออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย ก็จะทำนายไปตามนั้นเนาะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่ได้อยู่ที่หมอดูนะครับ หมอดูกำหนดชีวิตใครไม่ได้นะครับ เราเองตั้งหากที่เป็นคนกำหนดทิศทางชีวิตของเราเอง อย่าให้หมอดูท่านไหนมากำหนดชีวิตเราเพียงเพราะคำพูดของเขา เราเองต้องกำหนดชีวิตของตัวเราเองนะครับ หมอดูท่านไหนทำนายในทิศทางที่ดีก็ก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจนะครับ แต่ถ้าหมอดูท่านไหนทำนายไปในทิศทางที่ว่าเออราศีเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เราไม่ต้องใส่ใจ เราเชื่อมั่นในตัวเองพอนะครับ เพราะว่าเราเองเป็นคนกำหนดชีวิตเราเอง ไม่ใช่เขา ไม่ใช่เขามากำหนดให้เรานะครับเนาะ โอเคครับ ราศีเมถุนนะครับเนี่ยช่วงนี้อนุชาไม่ค่อยไม่ค่อยสบาย ไปฉีดยามา ฉีดยาเข้าเส้นเลือดเลยเนี่ย ขอโทษจริงๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามมานานแล้วเนี่ยแล้วคลิปของอนุชาขาดขาดได้หายนะครับ ช่วงนี้ไม่สบายจริงๆนะครับ แล้วก็ บอกไว้ก่อนนะว่าช่วงนี้ ยังไม่รับดูดวงส่วนตัวนะครับ ยังไม่รับดูดวงส่วนตัวเนาะเพราะว่ายังยัง ยังไม่ค่อยสบาย ยังไม่ค่อยดีนะครับเออ นะ หายไปนานเพราะว่าไม่ไม่สบายด้วยแหละนะครับโอเคครับ ราศีเมถุนเนาะราศีเมถุนเข้าปีหกสี่เป็นยังไงบ้างโอ้โห มันเหมือนกับ มันเหมือนกับทุกอย่างอะเมฆหมอกทั้งหลายทั้งปวงนะที่มันเคยเกาะกลุ่มเราเนี่ย มันค่อยๆค่อยๆใช้คำว่าค่อยๆนะมันยังไม่หมดถึงขนาดว่าเกลี้ยงนะแต่ว่าค่อยๆจางหายไปละคือมันค่อยๆแบบแสงสว่างกำลังเริ่มมาสำหรับปีหกสี่ผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะครับผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนต้องย้ำตามนี้เนาะเพราะว่าอนุชาไม่ได้ดูดวงตามลัคนานะแต่ดูดวงตามเดือนเกิด ใครเกิดเดือนไหนก็ดูคลิปเดือนนั้นไปเลยนะครับ หกสี่ เปิดไพ่มาเนี่ยไพ่ที่มันแบบโล่งโปร่งใสขึ้นมาหลายใบมากนะครับเรื่องการงานเนี่ย ถ้าใครปรารถนาที่จะโยกย้ายในปีหกสี่ ผมว่ามีโอกาสไม่ว่าจะทำงานเป็นข้าราชการหรือว่าทำงานเป็นลูกจ้างเขาหรือว่า ทำงานที่มีเป็นอาชีพส่วนตัวนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยถ้าอยากปรับเปลี่ยนโยกย้ายขยับขยาย มีแนวโน้มที่ดี ใครเป็นข้าราชการหรือพนักงานออฟฟิศเนี่ยมีโอกาสนะผมว่าปีหกสี่เนี่ยในช่วงต้นปีเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งหรือว่า เปลี่ยนแปลงอ่ะต่อให้บางบางท่านนะสมมุติว่าบางท่านเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปไหนแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันโอเคขึ้น นะเออเออ ที่ต้องบอกแบบนี้คือเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยแต่ละอาชีพเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางทีสมมตินะสมมติสมมติสมมตินะถ้าคุณเป็นคนกวาดถนนเนี่ย คุณว่าถ้าสมมติว่า มันมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยคุณจะต้องปรับเปลี่ยนไปทางไหนล่ะอันนี้ผมไม่ได้ดูถูกอาชีพใครนะผมพูดเปรียบเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆอย่างบางคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะเฮ้ยฉันเป็นฉันเป็นพนักงาน ล้างห้องน้ำเงี้ยเออฉันเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยฉันเป็นพนักงานกวาดถนนเนี่ยแล้วหมอดูบอกว่าราศีเมถุนจะดีขึ้นในปีหกสี่เนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยฉันจะปรับเปลี่ยนไปไหนล่ะเออจะปรับเปลี่ยนไปจากล้างห้องน้ำชายไปล้างห้องน้ำหญิงไงจากกวาดถนนตรงนี้ไปกวาดอีกที่นึงไงเพราะว่าอาชีพของฉันเนี่ยมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้อยู่แล้วมันไม่มีการก้าวหน้าไปไหนอยู่แล้วคือ บอกไว้ก่อนนะทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่วาสนาอยู่ที่เวรกรรมหรือว่าบุญกรรมส่วนตัวด้วยที่เราทำมานะครับแต่ผมเปิดไพ่ออกมาแล้วเนี่ยผมว่ามันดี คือต่อให้คุณทำอาชีพไหนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างที่มันดีต่อตัวคุณนะแล้วคุณรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมันมันโอเคขึ้นกว่า ขึ้นกว่าแต่ก่อนอย่างถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยก็อาจจะได้ ย้ายห้องย้ายโต๊ะหรือเปล่าหรือว่าหน้าที่การงานทุเลาเบาบางจากเดิมจากงานที่เคยแบบจำเจซ้ำซากหรือว่างานที่มันน่าเบื่อเนี่ยมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงให้รู้สึกดีขึ้นหรือว่าถ้าใครโชคดีมีวาสนาจริงๆเนี่ยก็อาจจะได้ย้ายย้ายไปในทิศทางที่เราต้องการหรือว่าย้ายไปในทิศทางที่เราเราปรารถนา หรือว่าย้ายห้องอ่ะอย่างน้อยก็ย้ายห้องทำงานย้ายตำแหน่งปรับเปลี่ยนอะไร แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะการปรับเปลี่ยนนะมันเป็นการปรับเปลี่ยนที่ส่งผลดีต่อเราในระยะยาวทั้งสิ้นเรารู้สึกพอใจเพราะคือคือผมไม่ได้ ผมไม่ได้เจาะดวงโดยลึกส่วนตัวนะแต่แต่ว่าดูดูแบบรวมๆอะไพ่มันขึ้นมาดีอะผมก็ไม่รู้จะทำนายยังไงมันก็ต้องดีทั้งหมดอะเนาะคือ ข้าราชการก็ดีส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพส่วนตัวหรือว่าเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเองเนี่ยถ้าต้องการขยับขยายเนี่ยโควิดเนี่ยโควิดเนี่ยถามว่ามันจะยังอยู่ไหมผมคิดว่ามันก็น่าจะยังส่งผลกระทบอยู่แต่ปีหกสี่เนี่ยน่าจะมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงของสังคมหรือว่าของของประเทศหรือว่าของอะไรที่มันที่มันแบบมีการเปลี่ยนแปลงในทางบวกขึ้นซึ่งมันก็ส่งผลต่ออาชีพส่วนตัวของเราด้วยหรือว่าธุรกิจส่วนตัวของเราด้วยเช่นกันผมคิดว่าคนราศีเมถุนเนี่ย คือมันคนราศีเมถุนเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่เคยบอกนะถ้าใครเคยฟังผมบ่อยๆนะผมเคยบอกว่าราศีเมถุนเนี่ย มันเป็นราศีที่เหมือนกับมีนิสัยของคนทั้งสิบสองราศีเนี่ยรวมอยู่ในตัวเขาเองคนเดียวเพราะเขาเป็นราศีตรงกลางนะครับเขาเป็นราศีที่หกนะหนึ่งมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเขาเป็นราศีตรงกลางพอดีมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเห็นไหม มันมีสิบสองราศีเขาอยู่ตรงกลางพอดีเป็นราศีที่หกแล้วเขาเป็นคนคู่เขาเหมือนมีนิสัยอะไรหลายๆอย่างของหลายๆราศีเนี่ยรวมอยู่ในตัวเขาเองคนเดียว เออเขาเลยสามารถที่จะ เป็นได้ทั้งคนอ่อนโยน เป็นได้ทั้งคนเข้มแข็งเป็นได้ทั้งคนขี้เกียจเป็นได้ทั้งคนขยันเป็นได้ทั้งคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นได้ทั้งคนที่มีความเฉื่อยชา มันอยู่ที่อารมณ์เขาอยู่ที่เขาเนี่ย จะ เรียกนิสัยของตัวเองในรูปแบบไหนออกมาใช้ในสถานการณ์นั้นๆที่เจออยู่ต่อหน้า อ่าถ้าเขาอยากจะบ้าแบบบ้าแบบ บ้าแบบเหมือนกับว่ามีความมุ่งมั่นอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็เทความมุ่งมั่นไปเต็มร้อย หรือบางทีเนี่ยในอีกอารมณ์หนึ่งเขาอาจจะเบื่อแล้วก็เลิกโดยกลางคันคือเขาอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดแต่ในปีหกสี่เนี่ยในเมื่อไพ่ดีๆมันขึ้นเยอะเนี่ยผมอยากให้ราศีเมถุนเนี่ย เลือกเอานิสัยดีๆอ่ะนิสัยส่วนตัวที่ที่ที่ฉันเคยคิดว่าฉันอ่ะมีดีในส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาใช้บวกกับงัดความมุ่งมั่นของราศีอ่ะสมมติว่าสมมติว่าสมมติว่าคุณเป็นราศีที่อยู่ตรงกลางนะ อย่างที่ผมพูดไงพูดตลกตลกไว้นะว่าคุณน่ะมีนิสัยของคนสิบสองราศีผมอยากให้คุณกดเลือกเข้าโหมดกดเหมือนเบนเทนน่ะเคยดูเบนเทนป่ะการ์ตูนเบนเทนนะถ้าไม่เคยดูไม่เป็นไร กด เลือกเอานิสัยของชาวราศีกุม อ่าออกมาใช้เพราะคุณเป็นธาตุลมเหมือนกันราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูงนะครับคือถ้าเขาตั้งใจอะไรเนี่ยเขาจะไม่มองไม่สนใจอะไรเลยเขาจะมุ่งเป้าหมายไปที่สิ่งที่เขาตั้งใจอย่างมุ่งมั่น อ่า คุณต้องกดเอานิสัยของชาวราศีกุมข้อดีของชาวราศีกุมมาใช้ บวกกับข้อดีของชาวราศีเมถุนที่ยืดหยุ่นเก่ง และผมคิดว่าธุรกิจของคุณน่าจะ ไปได้ดีในช่วงครึ่งปีแรกของปีหกสี่ไม่ว่าจะขยับขยายหรือปรับเปลี่ยนใดๆนะครับ แนวโน้มขยับขยายก็มีถ้าใครมีสายป่านที่แข็งแกร่งหรือว่ามีทุนเยอะหน่อยนะผมเดานะผมแค่ผมเดานะ ถ้าคุณมีร้านหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะคุณมีแนวโน้มขยายกิจการ เออแต่ถ้าใครเนี่ยไม่ถึงขนาดไม่ถึงไม่คือพูดตรงๆว่าไม่ได้รวยไม่ไม่ได้มีเงินมีทองขนาดนั้นนะ กิจการที่คุณทำอยู่นะถ้าปีที่แล้วได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยปีหกสี่จะดีขึ้นเพราะไพ่ของคุณมันดีหลายใบ แต่อย่าลืมการทำบุญทำทานนะครับปล่อยปลาอาทิตย์หนึ่งปล่อยปลาปล่อยนกปล่อย ปล่อยอะไรก็ได้นะครับปล่อยสัตว์อะนะเออ แล้วก็ทำบุญบริจาคคือผมไม่แนะนำให้คุณบ้าบุญนะแต่ผมแนะนำให้คุณทำบุญนะครับคือถ้าคุณมีโอกาสทำบุญกฐิน หรือว่าถ้าเอาง่ายๆเลย ไปวัดเนี่ยถ้ามีตู้บริจาคถ้าเห็นเห็นตู้บริจาคของวัดเนี่ยหยิบเงินสักยี่สิบบาทสามสิบบาทสักร้อยหนึ่งก็ได้โมทนาโมทนาขอไม่ต้องขอให้ตัวเองนะครับแต่ขอให้วัดอ่าบอกบริจาคเงินค่าไฟให้วัดนะขอให้พระพุทธศาสนาจงดำรงยั่งยืนสืบไปอะไรก็ได้นะครับคือขอขอให้วัดนั้นๆน่ะขอให้วัดเนี่ยคือทนุบำรุงวัดนั้นๆน่ะไม่ต้องขอให้ตัวเองนะครับหยอดตู้บริจาคไปเลยแล้วมันจะโปร่งใสคือเราไม่ได้ฝักใฝ่อะไรให้ตัวเองอะแล้วพอเวลาผ่านไปนะคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆนะครับรวมถึงคุณทำดีด้วยนะครับทำกิจการทำการค้าอะไรต่างๆเนี่ยอย่าลืมทำบุญไปด้วยนะครับควบคู่ไปด้วย อย่างที่บอกไม่ได้แนะนำให้บ้าบุญไม่ได้แนะนำให้บ้าบุญแต่อย่าขาดบุญพอนะครับคือไปสายเดียวกับพระพุทธเจ้า ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินควร เนาะไพ่ดีๆขึ้นมาเยอะมากนะครับสำหรับชาวราศีเมถุน เรื่องเงินก็ดีเช่นกันนะครับเรื่องเงินเนี่ยผม ผมมองถึงเงินก้อนเลยนะบางบางรายสำหรับชาวราศีเมถุนนะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยถ้าใครยิ่งทำธุรกิจอสังหา ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่บ้านแล้วก็ซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ มีแนวโน้มที่ดีในธุรกิจของคุณหรือว่าคุณจะเป็นพวกนายหน้าเป็นพวกเซลแมนหรือเป็นพวกหรือว่าจะเป็นคนที่ซื้อเองหรือว่าเป็นคนที่ขายเองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดี นะครับเออเพราะไพ่ ไพ่เงินมันก็ขึ้นเป็นไพ่ที่ดีด้วยนะคือแม้ว่ามันจะไม่ได้ไม่ไพ่ที่ขึ้นมานะมันไม่มันจะไม่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายนักแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยเป็นแนวโน้มของการเงินที่แบบ เข้ามาออกไปเข้ามาออกไปแต่ว่ามี มีเงินหมุนเวียนที่รู้สึกทำให้ทำให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเราภาวะรายจ่ายและรายได้เราเนี่ยมันคล่องตัวขึ้น กว่าปีหกสาม หกสองที่ผ่านมา อย่างที่ผมพูดไงว่าเมฆหมอกอ่ะมันเหมือนกับเริ่มคลี่คลายตัวแล้ว คือผมบอกอีกทีนะครับถ้าใครติดตามอนุชามานานแล้วเนี่ยอนุชาบอกแล้วนะว่าอนุชาไม่มีอำนาจวิเศษใดๆนะครับเปิดไพ่มาไพ่เป็นยังไงก็ทำนายตามนั้นทำสมาธิก่อนแล้วก็เปิดแค่นั้นเองนะครับแต่อนุชาไม่รู้ไม่รู้เรื่องดวงดาวการเคลื่อนที่ของดวงดาวการหมุนของดวงดาวการพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรเนี่ยอนุชาไม่รู้เรื่องเลยพูดตรงๆนะครับอนุชาไม่รู้เรื่อง ดาวอะไรจะเข้าดาวอะไรจะออกเนี่ยอนุชาไม่รู้เรื่องแต่อนุชาดูจากไพ่ แล้วรู้สึกได้ถึง หน้าไพ่ที่มันดีเมฆหมอกมันเหมือนค่อยๆพัดออกไป การงานการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงปีหกสี่เนี่ย มีโอกาสที่ดีหลายๆด้าน ใครจะทำเรื่องกู้เงินธนาคารใครจะทำเรื่องผัดผ่อนหนี้สินไม่ได้บอกนะบอกอีกทีนะไม่ได้บอกนะว่าหนี้สินคุณจะหมดแต่ว่าถ้ามีหนี้สินเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้คุณคลี่คลายสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีได้แต่ไม่ได้รับประกันว่าหนี้คุณจะหมดเพราะผมไม่รู้ว่าคุณมีหนี้เท่าไหร่บางคนมีหนี้เป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านมันจะหมดง่ายๆได้ยังไงใช่ไหมเออเออเอาพูดตามความเป็นจริงนะครับคือไม่ได้แบบ ทำนายให้รู้สึกว่าดีใจจนแบบ ลืมตัวไปว่าเราเองเนี่ยเป็นอะไรหรือว่าเราเองเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยืนอยู่บนความเป็นจริงด้วยคือผมไม่ได้บอกว่าหนี้สินคุณจะหมดแต่ว่าสถานการณ์การเงินมันค่อนข้างค่อนข้างคลี่คลายดูจากไพ่แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะ คล่องตัวและทำให้เรารู้สึกโล่งใจถ้าปีที่แล้วเนี่ยมีหนี้สินแล้วมันยังไม่หมดเนี่ยปีหกสอง หกสามเนี่ย ปีหกสี่ผมคิดว่ามีโอกาสทุเลาเบาบางหรือว่าภาวะกดดันเรื่องหนี้สินเนี่ยมันลดลง ไม่ได้บอกนะย้ำอีกทีนะไม่ได้บอกนะว่าหนี้สินหมดแต่ภาวะมันค่อยๆลดลงหรือว่าความกดดันมันลดลง อ่าถ้าใครไม่มีหนี้ยิ่งดีใหญ่นะครับมีโอกาสซื้อง่ายขายคล่องในกิจการของตัวเอง และชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคือผมแนะนำแนะนำอาชีพนะสำหรับใครที่คิดว่าจะเริ่มต้นค้าขายหรือทำอาชีพส่วนตัวหรือว่าตัวเองทำเป็นข้าราชการเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่เนี่ย แล้วอยากจะทำอาชีพเสริมเนี่ยผมแนะนำอาชีพค้าขายเพราะชาวราศีเมถุนเนี่ยเหมาะแก่การค้าขายคุณจะขายอะไรก็เรื่องของคุณนะครับไม่เกี่ยวกับผมแต่ว่าแนะนำเรื่องค้าขายนะครับเออเนาะ โอเคครับสำหรับดวงความรักเนี่ยก็ไว้ดูที่หลังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าการงานการเงินเนี่ยสำคัญสำหรับทุกราศีมากกว่านะครับ เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ส่วนมากไม่มีใครอยากจะฟังเรื่องความรักแล้วเนาะส่วนมากเขาจะฟังเรื่องการงานการเงิน โอเคครับ ขอให้ปี หกสี่ เป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ขอบคุณมากๆครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยครับดีครับ